Three, two, one.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะรีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ CARCENTER นะคะ สาขาเดอะชีต้าออโต้นะคะ วันนี้นะคะใครที่กำลังตามหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะคุณลูกค้าหรือว่าไว้สำหรับครอบครัวก็ได้ หรือว่าประกอบอาชีพก็ได้นะคะ วันนี้นะคะหยกจะมาแนะนำเป็นคันนี้เลยทะแดนเป็น Mitsubishi นะคะ Triton Smart Cab สองจุดสี่ GLS Limited Plus นะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวไมล์น้อยๆเลยนะคะคุณลูกค้าใครที่กำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสีตัวเรือนกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยลูกค้าสวยงามไม่แก่เลยนะคะ สีแบบนี้แล้วก็ในส่วนของสภาพโดยรวมนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีแค่รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเลยนะคะ โอเค มาในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปทรงโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็เป็น แอล อี ดี Projector ด้วย สว่างไสวแน่นอนลูกค้า ระบบทุกอย่างก็ยังเป็นปกตินะคะ แล้วก็คันนี้มีไฟตัดหมอกให้แล้วลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มเลย ระบบก็ยังเป็นปกตินะคะ สภาพก็คือสวยงามนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีแค่รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นลายแบบว่าตะแกรงแบบนี้เลยนะคะ สวยงามดูเท่มาก แล้วก็สภาพนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีเนี่ยรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามโครเมียมบ้างนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะโดยโดยรวมแล้วโอเคมากๆเลยนะคะ สมกับที่เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ ล้อคันนี้ก็จะยกสูงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นล้อ แม็กเดิมๆจาก Mitsubishi เลยนะคะ เป็นสีเงินนะคะ แล้วก็สภาพก็คือแทบไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็แทบไม่มีรอยขูดของฟุตบาทเลยนะคะ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ขอบ สิบเจ็ด นะคะคุณลูกค้า แล้วก็ปียางก็คือจะอยู่ที่ปี สองพั สิบหก นะคะ คุณลูกค้าจะต้องเปลี่ยนยางนิดนึงนะคะ แล้วก็ภาษีคันนี้ไม่ขาดแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า หรือว่าถ้าขาดทางเราก็จะต่อให้ฟรีๆเลยนะคะ โอเค มาในส่วนของด้านข้างนะคะ นี่กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ให้ด้วยนะคะ ระบบไฟเลี้ยวก็ยังเป็นปกตินะคะ สภาพก็คือสวยงามนะคะ โอเค มาด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ มาพร้อมกันสาดเขียนว่าไททันเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้าไม่มีรอยแตกแล้วก็ไม่มีรอยหักเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมด้วยลูกค้า แล้วก็เป็นกุญแจแบบ keyless แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่ขั้นบันไดเท่ๆแบบนี้เลย แต่ขั้นบันไดอาจจะมีรอยขูดมาบ้างนะคะ คุณลูกค้าเล็กๆน้อยๆ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คด้านในกันบ้างดีกว่านะคะอ่าเปิดมาแล้วนะคะ คุณลูกค้านี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวย ตะเข็บก็คือสวยไม่มีเบี้ยวเลยนะ สวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าสีจากเพดานก็คือยังแต้มอยู่เลยอ่ะ คุณลูกค้าคิดดู แต่ถึงจะมีสีแต้ม ทางเราก็มีรับประกันให้อยู่ดีนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย นี่แล้วก็คันนี้เป็น smart cab นะคะ ก็คือเป็น cab เปิดได้นะคะ นี่ก็จะมาเป็นแบบนี้เลยลูกค้า นี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ ตรงข้างหน้านะลูกค้าก็จะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ตัดด้วยที่สีน้ำตาลเล็กๆน้อยๆนะคะ สภาพก็คือไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วน สภาพถือว่าโอเคเลยนะคะ ในแบบว่าเป็นรถกระบะนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างด้านหลังอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้า นี่สภาพก็คือสวยงามอีกเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีแค่รอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ นี่ เม็ดอาร์คนะคะ นี่คุณลูกค้าดูเลย สวยงามนะคะ ตะเข็บตะเข็บก็คือไม่มีเบี้ยวเลยนะคะ คันนี้ก็คือใครที่กำลังตามหารถกระบะสภาพดีๆหน่อยนะลูกค้าคันนี้คือสภาพไม่โทรมเลยนะคะ สวยงามมากมีรับประกันมีอะไรให้พร้อมเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะคุณลูกค้ายิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะคะ สภาพโดยรวมก่อนนะคะคุณลูกค้าตำหนิน้อยเลยนะคะคันนี้นี่ด้านหลังก็คือมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือปกคลุมไปเลยนะคะคุณลูกค้าเปิดได้หมดเลย คือคันนี้บรรจุคนบรรจุของก็คือได้หมดเลยลูกค้า แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นรูปแบบว่า ตั้งแบบนี้นะคะ ระบบทุกอย่างก็คือยังเป็นปกติไฟยังติดนะคะคันนี้ก็คือมีกล้องหลังให้ มีบันไดอะไรให้ทุกอย่างโอเคเลยนะคะ แต่บันไดอาจจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นรอยขูดตรงนี้นะคะ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นลูกค้า โอเค เปิดท้ายกันดูด้านในกันดีกว่านะคะ อ่า คันนี้เห็นไหมลูกค้าด้านในสะอาดสะอ้าน กระจกรอบคันแล้วก็คือติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วด้วยล่ะแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าก็คือแทบไม่มีรอยขันเลยเม็ดอาร์คก็คือสวยงามมาก คันนี้บอกเลยว่าหน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ใช้งานหลายแบบหลายอย่างได้เลยบรรจุคนบรรจุของก็คือได้หมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชันด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านในแล้วนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อย คันนี้ก็จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สีภายในนะคะคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจด้านบนนะคะ สภาพสะอาดสะอ้านมากเลยลูกค้าโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะคะกระบะปกติจะโทรมหน่อยแต่คันนี้ก็คือไม่ติดโทรมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะคุณลูกค้าฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติเลยลูกค้า แล้วก็สภาพ แทบไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยลูกค้า แล้วก็การบังคับพวงมาลัยก็คือยังเป็นปกติเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีติดขัดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมา test เสียงด้วยการเพิ่มจากพวงมาลัยของเขากันดีกว่านะคะ อ่าเห็นไหม โอ้โห เสียงก็คือกระหึ่มมากแล้วก็พวงมาลัยก็คือระบบไม่มีรวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ คุณลูกค้าสภาพก็คือไม่มีรวนอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือหยกนะคะนี่ก็คือเปิดกระจกปิดกระจกอะไรทุกอย่างยังเป็นได้เป็นปกติเลยนะคะ คุณลูกค้า ยังเป็นปกติ โอเค แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ แล้วก็สภาพไม่มีรอยขีดข่วน แล้วก็ไม่มีรอยขาดเช่นเดียวกัน สภาพสวยงามมาก แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของมีเดียนะคะ ก็ คันนี้ก็คือจะเป็นระบบแบบว่าไม่ใช่ทัชสกรีนนะคะ คุณลูกค้ากดปุ่มเอาเลื่อนเอาแบบนี้ได้เลย นี่ แล้วก็คันนี้นะคะ สามารถฟังวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นี่ เชื่อมต่อแบบนี้ได้หมดเลยอ่ะเป็นสัมผัสด้วยอ่ะลูกค้าเป็นสัมผัสด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้วย แล้วก็ระบบทุกอย่างไม่มีรวนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้เป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ ก็คือระบบทุกอย่างก็คือยังเป็นปกติเช่นเดียวกันนี่ ลูกค้าปรับได้เลยเห็นไหม แล้วก็แอร์คันนี้บอกเลยว่าฉ่ำมากนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ มีที่จุดบุหรี่ให้หนึ่งอันนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็คือวางของได้วางกระเป๋าตังอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ เกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้แล้วลูกค้าขับง่ายสะดวกสบายแน่นอนนะคะ แล้วก็สภาพทั้งหมดนะคะ โดยรวมไม่มีรอยขาดเลยลูกค้าสวยงามเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบใส่เหรียญใส่อะไรต่างๆได้นะคะ แล้วก็คันนี้วางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วเลยลูกค้า แล้วก็ที่พักแขนนะคะ เปิดออกมาได้แบบนี้ด้วย นี่มีสองชั้นแบบนี้เลย เก๋ๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้ก็คือจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับด้ายสีขาวนะคะ สภาพเบาะก็คือไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกันนะคะ สวยงามมากแล้วก็ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะที่บังแดดเปิดออกมาได้นะคะ ไม่มีกระจกให้นะคะ แต่ระบบไฟทุกอย่างติดทุกดวงลูกค้า นี่ไม่มีดวงไหนไม่ติดเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนยังสามารถใส่แว่นตาได้ด้วย ไม่ต้องซื้อออปชั่นเพิ่มเลย สวยงามจริงๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นแคปแล้วเนี่ยเขาจะแคบขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเค แล้วก็ว่าเวลาขึ้นด้านหลังก็คือขึ้นง่ายนะคะ คุณคุณลูกค้าเพราะว่าเขามีบันไดให้แบบนี้นะคะ เวลาขึ้นก็เปิดแคปแบบนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้า นี่ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็แคบนะคะคุณลูกค้าแต่คือไม่ได้แคบขนาดนั้นก็ยังนั่งได้แบบว่าเป็นปกตินะคะ อาจจะมีแบบว่าติดเข่าเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ด้านหลังคุณลูกค้าคันนี้ย้ำกันอีกทีเป็นรถบ้านมือเดียว แล้วก็ไม่ติดโทรมด้วย ด้านหลังดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะก็คือไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะลูกค้าคันนี้คือสภาพนางฟ้าจริงๆนะคะสำหรับกระบะคือบอกเลยว่าคันนี้ไม่โทรมเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Mitsubishi เลยนะคะ คุณลูกค้าสวยงามมากกรอบไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงของเดิมของแท้แน่นอนนะคะ เม็ดองเม็ดอาก็คือสวยงามนะคะ สติกเกอร์มอกอะไรก็คือยังติดอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตคุณลูกค้าบางน็อตคือไม่มีรอยขันเลย คันนี้ก็คือสวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ติดโทรมแล้วก็ย้ำกันอีกทีด้วยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวไมล์น้อยๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ก็คือห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะคุณลูกค้าแล้วก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถกระบะสวยงามแบบนี้เลยนะคะของเรานะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi นะคะ Triton นะคะ Smart Cab สองจุดสี่ จี แอล เอส Limited นะคะ รถคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ เพราะว่าสภาพเขาสวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวภายในไม่ติดโทรมเลยลูกค้าสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องอะไรทุกอย่างยังเป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็สำหรับการรับประกันนะคะทาง แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามการจัดไฟแนนซ์นะคะ อาชีพอะไรก็คือออกได้หมดเลยนะคะ ทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ส สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากดูรถเก๋งขนาดไหนหรือว่ารถอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
Three, two, one.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.